ได้ใจทั้งชาวต่างชาติและชาวไทย กล่องกาแฟมาส่งแล้วค่ะ Unbox Coffee Subscription ประจำเดือนสุดท้ายของปี ต้นเดือนธันวาคม Sweet Like Sunday ใครรับกล่องนี้ไปจะได้กาแฟตัวนี้ น่ารักไหม ทำให้การ์ดกาแฟน่ารักขึ้นมาทันทีเลย ตัวนี้เป็นกาแฟที่ชื่อว่า Mellow นะคะ จากโรงคั่ว The Remedy นะคะ ภูเก็ต โรงคั่วที่หลายๆ คนกาแฟน่าจะคอยตามอ่านบทความด้านความรู้เรื่องกาแฟของเขานะคะ ทาง Facebook เนาะ เราก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่ติดตามมานาน เป็นกาแฟ blend นะคะ ระหว่างกาแฟ สาม ตัวที่เราคิดว่าน่าสนใจ ตัวแรกเป็นกาแฟ Honey Process นะคะ กาแฟไทยจากแม่แดดน้อยลิคา Coffee Estate นะคะ blend กับกาแฟ Wash จากโคลัมเบียซันตันเดอร์ และตัวสุดท้ายคือ Pub Natural นะคะ เป็นกาแฟจากบราซิลมินัสเจไรส์เซราโดนะคะ สาม ตัว การ์ดกาแฟคือเขียนไม่พอนะคะ ข้อมูลกาแฟตัวนี้ ถ้าต้องการดูข้อมูลโดยละเอียดในหน้าที่สั่งซื้อ subscription เนาะ กาแฟที่คุณได้รับไปทุกตัวมันจะมีdetail ข้อมูลอยู่ย้อนกลับไปดูได้นะคะเผื่ออยากทานซ้ำจะได้ไปซื้อถูกตัวสำหรับเจ้า Mellow คั่วกลางจาก Remedy ตัวนี้นะคะ จะให้เป็นโทนของ Almond ช็อกโกแลต brown sugar แล้วก็พลัมนะคะ ตอนนี้กาแฟน่าจะถึงมือหลายคนแล้วนะคะ ถ้าชงแล้วเป็นยังไงก็feedback กลับมาได้นะคะ หรือว่าจะ tag story มาให้เราดูก็ได้นะ ถ้าอยากมีคนช่วยคิดช่วยเลือกเซอร์ไพรส์ส่งกาแฟมาให้ทุกเดือน ก็ลองใช้บริการ Coffee Subscription นะคะ กาแฟดีรายเดือนจาก cafnco ค่ะ เข้าไปดูกันได้ โรงคั่วฝากมาบอกว่า หวังว่าสิ่งดีๆจะอยู่กับเราในทุกๆวัน ขอให้มีความสุขกับกาแฟครับ Mellow เป็น House Blend คั่วกลาง ท่ามกลางกาแฟคั่วกลางทั้งหมดที่ The Remedy Mellow ถือว่าเป็นกาแฟ crowd-pleaser ที่ได้ใจทั้งชาวต่างชาติและชาวไทย ด้วยเสน่ห์ที่พิเศษแบบพอดีพอดีเหมือนเพื่อนคนคุ้นเคย ที่คุยด้วยแล้วสบายใจแต่ยังคงมีมิติและความซับซ้อนที่น่าค้นหา ด้านล่างมี Brewing Guide มาให้นะคะสำหรับกาแฟดำและกาแฟนมไปลองชงตามกันนะคะ